ละครสั้นเรื่องซอมบี้ระบาด อ้าพี่ฝนพี่ฝนเป็นอะไรเนี่ยอ้าพี่ฝนกลายเป็นซอมบี้อย่าตามมานะ อ้า เฮ้ยเฮ้ยอย่าตามมานะ อย่าตามมาเลย เอาเจ็ตแพ็คหมดโอ้ยตายแล้วอ่า <coughs> เจ๊เสื้อเหลืองช่วยด้วย ช่วยอะไรยะ จากนั้น เวลาผ่านไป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  ฉันตามแกได้แล้ว มาให้กัดซะดีๆอ้า ตามมาเร็วลูกน้อง คนในร้านสะดวกซื้อ แกนี่ต้องโดนฉันแล้ว ได้เลือกสมุนมาอีกสอง ได้เลือกสมุนมาอีกหนึ่ง ค่ะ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  มาเร็วจะซอมบี้ลูกสมุน คนที่ข้ามถนน ทำไมถึงวันนี้วิ่งนะ สงสัยจะรีบน่าดูเลยอ่ะ รอด้วย อ้ายอย่ามานะเจ้าซอมบี้ ไม่เป็นไรเรามีเจ็บแพ็ค ฉันคุยซะดีๆ คนนี้คุยยากไม่เอาแล้วเอาคนอื่นดีกว่า ให้ <coughs> รถมามาหลบก่อน ไปเร็วไป ไปหลอกเพื่อนที่โรงเรียนเร็วไป ไปกัดเพื่อนที่โรงเรียนเร็ว ไปทางนี้ <coughs> ไปเรียกพี่เอก <laughs> อืม มาก็ เห็นผอ.เลยเหรอเนี่ยผอ.ค่ะผอ.ค่ะผอ.อืม จากนั้นผอ.ก็ถูกกัด อาจจะหน้าตาเหมือนเดิมแต่ก็เป็นซอมบี้แล้ว เพราะผอ.ไม่ยิ้มแล้วแต่อ้าปากตลอดเวลา มาแล้วผอ.เพื่อนที่โรงเรียนยังอยู่ สวัสดี ทำไมไม่รู้สึกอะไรเลย รัตนาทำไมไม่รู้สึกอะไรเลย ฮ่าฮ่าฮ่า แกโดนซอมบี้กัดมาแล้ว แกมาเป็นทาสของข้าแล้ว อ้าเพื่อนอ้า ใครอยากโดนกัดบ้าง ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า คนนี้ ต้องการโดนกัด ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วการคุยกับฉัน มาเร็วมาเร็วลูกสมุน คุณครูคะคุณครู อืมไม่ได้ งั้นไปดีกว่า อ๋อรู้แล้ว คึกคึกคึก ไปที่วงบัลเล่ต์ก่อนนะ ไม่ใช่ กดผิด ที่ ไม่เจอ อืม งั้นลองไปฟิตเนส นี่มัน ที่ไหนกัน ฉันจะให้เธอ ซื้อ ฮ่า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  อืม อืมห้องน้ำห้องน้ำ อืม ห้องว่ายน้ำดูสิ ว่ายน้ำได้ด้วย ฮะดำ ได้ ดำน้ำแค่ใช่ อ้า เร็วขึ้นมาจากน้ำเร็ว พวกเราเนี่ยเป็นซอมบี้ที่สามารถขึ้นมาจากน้ำได้เอ๊ะ เปลี่ยนตัวเดี๋ยวนี้เลยนะยะ อ้าน่าเกลียด ไอ้ผอ อะไรเนี่ยผอ อืม ผอค่ะ ไปใส่ชุดนักเรียนไป อืม อืม ออกทางนี้ ฮ่าฮ่า ไปก่อนนะ ฉันจะใส่ฉันจะใช้วิธีโกงนะ รอเวลาสักพัก รอเวลาสักพัก สักพักก่อน เฮ้อมาแล้วเหรอ พี่เอก ไปจับมือกันเถอะ ต้องเดินช้าๆนะเป็นซอมบี้ต้องเดิน มองข้างหน้าไปมองข้างหลัง ก็เหมือนคนกันนี่แหละ แต่ว่ามองข้างหน้า สรุปเป็นซอมบี้จ้าทุกคน นี่ ฉันจะข้ามถนนนะ เจเสื้อเหลือง เจเสื้อเหลืองค่ะ ช่วยอยู่นิ่งๆหน่อยสิแก อืม เดี๋ยวตามมาก่อน เกเสื้อเหลืองค่ะ ขอเปลี่ยนตัวหน่อยนะคะ แกกลายเป็นซอมบี้แล้วทำไมเชื่อง่ายขนาดนี้ เสื้อ ไปก่อนนะนะ ไปก่อนดีไหม เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ลืมไปเลยนะ ที่โรงเรียนเรา มีสำนักงานนี่นา นั่นไงสำนักงาน ตามมานี่เร็ว ทำไมคนน้อยจัง ตอนแรกคนเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอ มีคนที่หน้าตา ยังไม่ได้เปลี่ยน เอ๊ะ อย่าลืมเปลี่ยนหน้าตานะจ๊ะก่อนจะเข้าแก๊ง โอ้ผอนี่ ก็เปลี่ยนหน้าตาเช่นกันนะ เปลี่ยนหน้าตาอยู่กับเร็ว ไม่ต้องหรอกนะเพราะว่ายังเป็นซอมบี้อยู่ พิษยังไม่คืนแต่หน้าตาคืน มาประมวลผลสิ ว่าเขามีสองร่างจริงไหม เจเสื้อเหลืองมีสองร่างหรือเปล่า ตอนนั้นเจเสื้อเหลืองก็นั่งอยู่ตรงนี้ ฮะ แปลกแฮะ อืม อะไรกัน พาไปสำนักงานดีกว่า เอาคนที่สำนักงานค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ ได้โปรดตามมาค่ะ ตามมาไม่พอนะคะ เจ้าจงกลายเป็นซอมบี้ อืม โอ้น่าเกลียดจะบ้าตาย ให้ พวกไม่เหมือนพวก อืมไปเลยพี่เอก เรื่องนี้ก็จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปทำให้คนอื่นกลายเป็นซอมบี้กันนะคะ บ๊ายบาย